ดูข่าวนี้ต่อเลยนะครับสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ขอนแก่นนะคะก็ได้นำข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต1นะคะจาก
เอาไป
11 จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะไปร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะอยู่ที่วัดป่าหวายอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยนายสมพงษ์ปัตตานีผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1นำคณะข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดพื้นที่ 11 จังหวัดภาคอีสานตอนบนร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทำบุญทอดผ้าถวายผ้าพระกฐินสามัคคีนะคะสมทบทุนสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่วัดป่าหวายอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานี่ก็ต้องอุ้มไปกันเลยนะคะเนี่ยก็มีร่วมกับหน่วยงานราชการภาคเอกชนอีก 74 หน่วยงานมีพิธีทอดถวายที่ศาลาเวทวันวิบูลกิจอนุสรณ์มีนายอำนวยทองสถิตอดีตอธิบดีกรมเชื้อเพลิงพลังงานเป็นประธานฝ่ายฆราวาสมีพระบุญมีเตชะธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าหวายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีประชาชนชาวอำเภอบัวลายเข้าร่วมในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับกิจกรรมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีสำนักประชาสัมพันธ์เขต1จัดขึ้นทุกปีนะคะให้บุคลากรในสังกัดได้มีโอกาสร่วมทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจสร้างความรักความสามัคคีทั้งในองค์กรแล้วก็ในสังคมด้วยนี่ท่านสมพงษ์ปัตตานีนะคะ
ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง
ใช่ค่ะก็
พร้อมคณะโอ้โหนะต้นผ้าป่า
บุญใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ครับ หลายคนได้ไปงานนี้นะครับในช่วงวันหยุด
ค่ะ